สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ จะมาสอนฝึกดูลมหายใจเพื่อเพิ่มความสดชื่นให้กับสมองของเรากันดีกว่า ก็เริ่มกันเลยดีกว่านะคะ วิธีก็คือ เดี๋ยวจะบอกให้หายใจเข้าแล้วก็นับ1ถึง3นะคะ แล้วก็หยุดนิดนึงนะ แล้วก็หายใจออกจะนับ1ถึง5เอาล่ะ พร้อมหรือยังคะ ทุกคนตั้งสติให้ดีเลยนะ ตั้งใจนั่งตัวตรง <laughs> โอเค หายใจเข้า 1 2 3 หยุดนิดหนึ่ง หายใจออกค่ะ 1 2 3 4 5 อีกรอบนะคะ หายใจเข้า 1 2 3 หยุดนิดนึง หายใจออก 1 2 3 4 5 ขออีกรอบหนึ่งนะคะ หายใจเข้า 1 2 3 หยุดนิดนึง หายใจออก 1 2 3 4 5 อันนี้ก็ทำกัน 3 รอบนะคะ ก็การฝึกดูลมหายใจเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราผ่อนคลายได้ทั้งร่างกายจิตใจสมองนะคะ แล้วก็อาจจะช่วยลดความเครียดได้ด้วย อันนี้ก็คือเอาไว้ใช้ถ้าสมมติว่าเราอาจจะเข้าประชุมหรือว่าเข้าห้องสอบหรือเข้าทำอะไร คือมีความรู้สึกเครียดเกิดขึ้นมา ก็สามารถที่จะใช้วิธีดูลมหายใจแบบนี้ได้เลย พอเราผ่อนคลายขึ้นเราอาจจะคิดอะไรได้ดีขึ้นทำอะไรได้ดีขึ้นนะคะ ก็งั้นขอเล่าเรื่องดีๆของวันนี้ให้ฟังอีกเรื่องนึงด้วยดีกว่า ก็คือวันนี้ได้เขียนโพสต์ใน Facebook นะคะ ก็แชร์มาจากเพื่อนๆอีกที เป็นโพสต์ที่ขอรับบริจาคเงินเพื่อช่วยผ่าตัดผู้ที่เด็กๆอะค่ะที่มีความพิการทางการได้ยินนะคะ ก็ทีนี้เราก็ลงโพสต์เรียบร้อยแล้วเราก็แบบว่าบริจาคเรียบร้อยแล้วก็เขาก็ขอกันคนละ70 บาท ก็เดี๋ยวจะลงรายละเอียดบัญชีไว้ให้นะคะ แต่ว่าพอมานั่งคิดดูแบบเนอะการที่เรามีหูอยู่เนี่ย มันรู้สึกว่านี่คือของขวัญชัดๆเลยอะการที่เรามีโอกาสที่ยังใช้หูของเราได้ดีอยู่ในการได้ยินเสียง ได้ฟังคนพูดคุย ได้ฟังเพลงเพราะๆ ได้ยินเสียงหัวเราะ ได้ฟังเสียงคนที่เรารัก หรือว่าได้คุยกับคนที่เขารักเรา มันเป็นอะไรที่น่าขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็เลยรู้สึกแบบนี้แล้ว อีกอย่างนึงก็คือก็ยังรู้สึกไปด้วยว่าจริงๆแล้วเหมือนที่ฝรั่งเขาบอกอะ I'm all ears ใช่ไหมก็ฉันมีหูไว้ให้เธอนะ มีหูไว้ให้ยืม หูไว้ให้ยืมได้นะคะ <laughs> ให้ยืมยังไง ก็คือให้ยืมเวลาที่ใครเขาอยากพูดคุยอะไรหรือว่ามีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจ ทุกข์ร้อนในใจอยากจะเล่าให้เราฟัง เราทำหน้าที่เป็นผู้ฟังที่ดีก็เอาหูไปให้เขายืม นะคะ แล้วการที่เราเป็นผู้ฟังที่ดีก็นอกจากจะ ได้ยินข้อมูลได้ยินเรื่องราวอะไรที่อาจจะเป็นอีกด้านหนึ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อน มันก็จะทำให้เรารู้จักคนที่อยู่ตรงหน้าเราที่กำลังเล่าให้เราฟังได้มากขึ้นได้ดีขึ้นอีกด้วย ดีไม่ดีเราอาจจะใช้ประสบการณ์ที่เรามีแต่เขาอาจจะไม่เคยมีมุมนี้มาก่อน ก็ได้ช่วยเขาอีก แล้วอีกอย่างเรื่องที่เราฟังมาก็อาจจะเอาไปช่วยคนอื่นได้อีกไม่รู้เท่าไหร่ ก็การเป็นผู้ฟังที่ดีก็ เป็นสิ่งที่เป็นคุณสมบัติที่ควรจะมีเอาไว้ด้วยเนาะ ก็อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องดีๆที่ทำให้รู้สึกว่ารู้สึกโชคดีจังเลย รู้สึกขอบคุณมากเลยที่เรายังมีหูที่ได้ยิน ชัดเจนอยู่ แล้วก็ มีร่างกายที่เคลื่อนไหวได้ดี ใช่ไหมคะ ก็วันหนึ่งมีเรื่องให้น่าขอบคุณมากมาย ถ้าเราฝึกดูลมหายใจแล้ว นึกขอบคุณอะไรได้บ้าง ก็อาจจะเอ่ยขอบคุณไปด้วยในตัวนะคะ ขอบคุณที่ยังมี ร่างกายที่แข็งแรงมีสุขภาพที่ดีอยู่ แล้วก็ยังมีความสามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้ มีคนที่เรารักอยู่รอบๆตัวเรา มีหัวใจที่ยังเต้นให้เราอยู่ มีสมองที่ยังทำงานได้ดี แล้วก็มีสองมือสองขา แล้วเรายัง สร้างอะไรดีๆได้อีกมากมาย เป็นเรื่องที่น่าขอบคุณ ก็ขอให้เป็นค่ำคืนที่ดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ <laughs>